Krystal Collagen ช่วยเรื่องผิว ช่วยเรื่องผิวค่ะ คืออย่างนี้ต้องบอกว่า คอลลาเจนเนี่ยเด่นๆเลยนะคะ อันนี้ผสมมาถึง สาม ชนิดด้วยกัน ฉะนั้นแล้วอ่ะเรื่องที่เห็นชัดที่สุดจะเป็นเรื่องผิวก่อน เพราะว่าคอลลาเจนเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพวกอิลาสตินในการอุ้มโครงหน้าผิวอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่ลึกลงไปอีก และเป็นสิ่งที่เราจะมองเห็นได้ช้ากว่า จริงๆมันจะเป็นเรื่องของข้อต่อกระดูก แต่ตัวเนี้ยมีถึง สาม ชนิดด้วยกัน ฉะนั้นแล้วเราจะมีชนิดที่ใส่ โดยที่มันจะทำให้ไอ้พวกกระดูกก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่กระดูกสิ ตรงข้อต่อเนี่ยนะคะ มันมีแบบเขาเรียกว่ายิ่งผู้สูงอายุน้ำในข้อต่อจะน้อย อันนี้จะเห็นชัดมาก ฉะนั้นแล้วมันไม่ได้ช่วยแต่เรื่องตรงข้อต่ออย่างเดียวนะคะ เรื่องผิวเนี่ยจะเห็นก่อนเลย แต่ถ้าผู้ใหญ่จะเห็นว่าข้อต่อเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ ก็ต้องลองดูนะคะ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทานได้หมดเลย เพราะว่าเมื่อกี้ผสมโจ๊กกินก็ไม่รสชาติไม่เปลี่ยนเนาะ นี่นะคะโปรโมชั่นสำหรับ Chame Krystal Collagen ตัวนี้นะคะ ซองแบบนี้มี สามสิบ ซองนะคะ แล้วก็ปกติ แปดร้อยเก้าสิบเหลือเป็น เจ็ดร้อยเก้า บาท บ้าบอมาก คุ้มค่าขนาดนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ช่องทางนะคะจัดจำหน่ายนะคะ ที่ชั้นนำทั่วประเทศรวมถึงจัดตัวแทน จำหน่ายนะคะ รีบนะคะ เพราะว่าราคาเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆ